สวัสดีครับ วันนี้มาดู จันผานะครับ เป็นจันผาทองผาภูมินะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเอกลักษณ์ของเขานะครับ เอกลักษณ์ไม้ตัวนี้คือเดิมทีเขาเป็น ไม้เขียวที่เป็นใบออกสีฟ้านะครับ ฟ้าแว็ก นะครับ แว็กหลังแว็กหน้านะครับ ออกขาวๆ ฟ้าๆนะครับ ผม ในวงการเรียกเป็นใบแว็กนะครับ แล้วก็ลักษณะเด่นตัวเนี้ย ใบเขาจะเป็นหอกนะครับเนี่ยหอกคือปลายใบเนี่ยเขาจะมีความหนาเหมือนเข็มนะครับ เนี่ยเหมือนเข็มเป็นหอกๆนะครับ ลูบดูจะรู้เลยฮะปลายใบจะเป็นแข็งๆนะครับ แต่ที่มันขาดนี่บางทีตั๊กแตนมันมากัดนะครับ แล้วก็ ที่ปลายใบเป็นอย่างนี้เพราะว่า ช่วงที่ตัดทำรากครับ บางทีสารอาหารมันไม่พอนะครับ แต่ถ้า คือไม้ติดแล้วอ่ะไม้แข็งแรงเขาก็จะชูตั้งสง่าเลยครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็น ฟอร์มใบชี้นะครับ เพราะว่า บางต้น อาจจะเป็นสเตียนะครับ ตัวนี้ถ้าแยกนะครับไม่เหมือนตะวันฉายนะครับ แล้วก็สู้แดดเหมือนกัน แต่ตะวันฉายใบเขาจะอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ใบเขาจะตั้งนะครับ ตั้งเหมือนเขาชะเมาใบตั้งนะครับ ถ้าคนเล่นจะรู้นะครับเนี่ย คือขอบใบเขาจะโค้งนะครับเนี่ยขอบใบสองข้างเนี่ยเขาจะโค้ง งอลู่ขึ้นแล้วคมนะครับ ใบจะคมมีความคมมากนะครับ คมนะครับเนี่ยขอบใบมีความคม ก็เอามาฝากเพื่อนๆชมกันนะครับ ทองผาภูมินะครับ ลายแบบนี้อาจจะไล่ได้นะครับ แต่ฟอร์มเดิมที่คงอยู่ ซึ่งฟอร์มเลือดแท้ไม่ได้บ่อยนะครับ ส่วนมากจะปิ้นเป็นใบแบบออกฟอร์มโค้งๆมั่ง แต่เนี้ยได้เลือดแท้ตรงที่ใบเขาตั้งขึ้น ถ้ามองผ่านๆอาจจะนึกว่าเขาชะเมาครับ แต่ตัวเนี้ยมันมีความแว็กอยู่ ดูสะอาดตานะครับเนี่ย ตั้งขึ้น ทองผาภูมินะครับ ตัวนี้เป็นจันผา ทองผาภูมิ ผมก็จะทำคลิปไว้นะครับ เพราะว่า บางทีอาจจะ บางคนดูไม่ออก ผมจะเปรียบเทียบตัวไหนดีล่ะ ถ้าเปรียบเทียบตัวไหนก็ได้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นลาย ก๊อปปี้ เทียบกับตัวนี้ก็ได้ครับเนี่ยเป็นคนละอย่างกันถ้าเป็นเพชรอันดามันอ่ะ คือจันผาเหมือนกันนะครับแต่ ชื่อเรียกมันก็มีแตกต่างกันไปนะครับเพชรอันดามันเห็นไหมครับ ก็จะอีกฟอร์มหนึ่งใบจะไม่เหมือนกันจะขาว และหนึ่งในสยามก็อีกฟอร์มหนึ่งนะครับก็ อีกรุ่นหนึ่งอีก นะครับ จึง มีที่มาของชื่อแต่ละชื่อนะครับ ก็ไม่เหมือนกัน นะครับเนี่ยอันนี้เป็น ใจแอนนะครับเนี่ยใจแอนตอนนี้ผมต้องเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าต้องขอตัดทำจำนวนก่อนนะครับ แต่ถ้าเจอสวยๆผมอาจจะหามาแบ่งได้นะครับ เนี่ยคือจะเทียบใบจะไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยลักษณะ แต่ผมมาทำเป็นคลิปตัวนี้นะครับเป็น ทองผาภูมินะครับ ลายสุดลายท็อปนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าลายท็อปเลย เป็นฟอร์มในตำนานเลยครับ ฟอร์มใบตั้งนะครับทองผาภูมิแท้ต้องเป็นฟอร์มใบตั้งนะครับ หมายถึงว่าฟอร์มเดียวกับไม้เขียวนะครับ เราเข้าด่าง สุด เพราะบางตัวทองผาภูมิเหมือนกันตัดไม่สมบูรณ์นะครับ บางลายใบจะเล็กกว่านี้อีกนะครับ บางลายใบก็กว้างเกินนั่นคือ สายเลือดอาจจะมีผิดเพี้ยนไป นะครับถ้าคนเล่นมานานๆจะรู้ว่าถ้าสายเลือดแท้เนี่ยมองไปต้องใบจะดูแข็งเป็นกระด้างนะครับแล้วคม เนี่ยคมแล้วคือมันจะกระดกขึ้นอย่างนี้ฮะแล้วคมมากนะครับเนี่ยบาดมือได้นะครับ แล้วเป็นออกแวกๆสีฟ้าใบตั้งเหมือนเขาชะเมา ลักษณะโดยรวม โอเคเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับก็เอามาให้เพื่อนๆดูกัน ใบเขาตั้งสวยนะครับทองผาภูมิ ตัวตั้งตัวท็อปเลยฮะตัวนี้ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ